เอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยซิป นั่งไงอม เราต้องเข้า carry ก่อนนะครับ เอา carry เอา carry ได้สวยหนึ่ง kill ยังไงครับซีเนียลเห็นเขาว่าแข็งกันเหลือเกิน กูตีไม่เห็นจะแข็งเลย ป่าเอาเรื่องอยู่มึงเพิ่งรู้อะ สวัสดีครับทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OWPY นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมีคนแย่งป่า อืมกดซ้อนแม่งเลย นะช่วยย้ายไป carry อย่างรวดเร็วนะครับอืมก็ดีแหละ ก็ขอให้เล่นดีๆแล้วกันนะครับ อืมเอ้ย เดี๋ยวมีซิปว่ะ ทีมเรามีซิปว่ะ ไอ้เหี้ยเจอคนหัวร้อนละ จังหวะนี้มันกดแบบยิกยิกยิกแล้วเลยแย่งเพื่ออะไร อ้าว เฮ้ย จังหวะนี้ยอนแย่ง carry ไปว่ะ ไม่รู้จัก combo นี่อ่าอ่าขอให้มึง combo กันได้นะครับ อันยอน อืม เบื่อ นะครับ เป็นกูกูก็เบื่อนะครับ เวลาเราตั้งใจจะเล่น carry แพ้ซะ เอาใจเย็นดิ อ่ารอดู แพ้มาหลายเกมแล้ว เล่นยังไงให้แพ้ว่ากูเล่นเนี่ยมีแต่ชนะ เดี๋ยวนะ ไก่น้อยกุ๊กกุ๊กอ่ะได้ เดี๋ยวเราจะเล็งคิกซี่ไว้นะครับ อ่า ส่วนเรื่องเทลเนี่ยเราเราต้องเอาเขาอยู่แล้วแหละเขาเป็น carry เนาะเราต้องคอยไปเติมบ่อยๆอ่าเราก็ทำการฟาร์มไปก่อนครับผม เคลียร์ creep กลาง ไหนอะคิกซี่มึงไม่เห็นเลยนะฮะ ตอนนี้เดินหาแล้วอ่าคิกซี่อยู่นี่อยู่แน่เดี๋ยวเข้าไปทักทายหน่อยฮะ อาจจะไม่ตายนะ หรือว่าตายเลยก็ไม่รู้นะ อ่ะเข้ามาแล้วครับผมคิกซี่โดนเต็มๆจังหวะนี้โดดเข้าไปหาอีกปาดแชปแตกไปแล้วนะครับ อ่า ผมก็ได้ kill ของคิกซี่มานะ อืม จากนี้ยังไงครับ ทักทายคิกซี่ไปก่อนไม่ตายไม่เป็นไรครับ ออกมาครับ เพื่อความหมั่นไส้ชื่อตัวละครนะครับผม อ่า นะครับ ออกรองเท้าตีเร็วมาก่อนนะ หลังจากนี้ตีบูครับ แล้วก็ออกดูดเลือดตามมาเลย นะ เพื่อการฟาร์มอย่างต่อเนื่อง ยังไงคิกซี่อยู่นี่เฮ้ยตัวมันน้อยว่าเข้าไปก็ตายเปล่า ทักทายเฉยๆ ออกมา ลิงทุบว่าวนะครับ ลิงทุบว่าว เฮ้ยคิกซี่อันแน่หลบทันเอ้ยคิกซี่คิกซี่เอ้ยโอ้โหช็อตนี้ผมยากว่ะ เพื่อนๆเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ เปล่าหรอกโชว์กด skill ว่าวนะครับ ไม่เป็นไรลงทำไมอ๋ออะไรของมันวะมันมันบ่นอะไรน่าจะแพ้แพ้พ่อมึงมึงใจเย็นขออภัยครับท่านผู้ชมที่มีคำหยาบคายนะครับในคลิป อ่าผมก็ไม่อยากให้มีหรอกครับแต่อารมณ์ของเรานะครับมันขึ้นขึ้นลงลงอ่าปาดทำการทักทายเอ้ยไอ้เหี้ยทักทายไม่ได้ละถอยก่อนครับถอยก่อน โดดเข้าไป ulti ยัด ได้หมดนะแบบนี้ได้หมดนะเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้มีการฮิวเลือดให้กันอ่าตีแตกไปหนึ่ง อ่ายังไงยังไงยังไงกิ้งมากิ้งมาเอาเข้าไปดีมีเพื่อนแทงให้อ่าตีไปครับ อ่าเราก็มาเคลียร์ creep นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ เออนี่ไงมันออกมาแล้วนึกว่าจะซ่อนพุ่มอือ หาจังหวะไม่ได้ครับผม จังหวะนี้ไม่น่าได้ อ่า เอามังกรให้เรียบร้อยนะครับ ลงมาหาเทลต่อนะครับ อ่า อมอีกแล้ว อมเก่งจัดอ่ะ เอ้ย เยส อ่า เข้ามาหาเทลนะครับผม อ่า ตีเทลก่อน carry ตายทุกอย่างก็ง่ายครับผม ถ้าเราไปตี tank carry ก็ตีเราฟรีครับ เนี่ย อ่า ตีไปครับซีเนียล โอ้โห ใครว่าแข็งไม่เห็นแข็งเลยนะครับ หรือว่าตอนนี้เราเกิดแล้วก็ไม่รู้นะ ป่าเอาเรื่องอยู่ โอ้โห นี่มึงเพิ่งรู้เหรอ อืม แต่ก็ถือว่าอมใช้ได้อยู่ อืม ตี dark ได้อยู่แล้วครับ ไม่มีคนมากวน ไม่ต้องกดพาณิชย์นะครับ เมดกลัวลงสองทีแล้ว เออ มันอาจจะกลัวก็ได้ อ่ะ คิกซี่ทักทายไปครับผม ไม่ได้ออกครับ นี่ <laughs> เราทำการเหมือนว่าปั่นคิกซี่ คิกซี่แม่งชื่อแม่งเหลาจัดนะครับ เราก็ต้องตีสั่งสอนหน่อย จังหวะนี้ดักรอกันครับ รอ อันตีมาแล้วนะ <laughs> อ่า โดดเข้าไป จึ๊บ มือ เฮ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง โอ้โห ข้อเสียดายเลยครับทุกคน เอ้ย ซิปมันจะเข้า โอ้โห กิ้งผิด ถ้ากิ้งเข้าเนี่ยผมตามนะ ผมบอกเลยเมื่อกี้ ในพุ่ม ในพุ่มลิง ผมเห็นพอดีครับเมื่อกี้ โดดเข้าไปทำการทักทายลิงสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ออกมาเพราะมานาไม่มี เมดอยู่ไหน โอ้โห จังหวะนี้ครับพิมพ์บ่นยิ่งกว่ากด skill อีกครับ ตอนนี้แป้มพิมพ์นี่น่าจะเป็นงานอดิเรกของเขานะครับ ในการกดแป้มพิมพ์เล่น อืม อ่า ตีไปก่อนครับ จังหวะนี้ไม่มีเวลาอ่านครับ ทักทายไป ทักทายไป หนีขึ้นไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เคลียร์ล่างให้เรียบร้อย เอาเทลก่อน อ่า ทักทายแล้วก็ออกมาครับ อาจจะไม่ตายมั้ง อ่า ไม่ตายครับผม เกือบแล้วเหมือนกันนะ อ่า โดดหนียังรอดอยู่นะครับ อืม ไม่งั้นกูก็ตายแล้ว อ่า นะครับ คิกซี่ เอ้ย คิกซี่ กูอยากทักทายมึงจริงๆเลย งี้ ได้คิกซี่แล้วออกครับ ตัวอื่นไม่ใช่ประเด็นครับผม คิกซี่ตัวเดียวเลยนะ เดี๋ยวหาเทลก่อน เอ้ย ไม่เจอ อ้า ตัวนี้เลือดบาง เสร็จกูไปอีกหนึ่งคิว สบายๆครับ เราเก็บแบบนิ่มๆครับ ทีมเราอยู่ไม่ครบอ่ะ อยู่ไม่ครบยังไงวะ มีคนออกเหรอ จะไม่เจอคนออก ขอ carry ไม่ให้เล่นจบ อืม เป็นผมผมก็หัวร้อนนะ เข้าไปปาด ได้คิวฟรีแล้วโดดเข้าป่า กด ulti เพื่อล้างสถานะแล้วออก ไม่ใช่กดเพื่อตีนะครับ เพราะว่าบางทีเราเจอคิกซี่เด้งตัวนู้น stun ตัวนี้ stun มันแก้ได้ครับ ulti ของนาคอนเนี่ยมันแก้ได้ แต่ที่แก้ไม่ได้นี่น่าจะเป็นอารัมนะ จากที่ผมเคยเจอมานะ พวกอารัมอะไรเงี้ยอเลเตอร์เงี้ย ยากไม่ได้นะครับ เขาล็อกได้อยู่ดี เอ้าคิกซี่ไม่ได้ เออเคลียร์ creep ไปครับ เราตาย เราต้องเคลียร์ creep เพราะถ้าไม่เคลียร์ creep แย่ เพิ่งเคยเจอยอนแบบนี้ โอเค น่าจะแพ้นะครับ ผมก็บอกไป อือหือยอมใจเลยหนึ่งห้า มันไม่เป็น เออถ้ามันเป็นมันโหดกว่ากูอีก นะโอ้โหเยอะๆอย่างนี้ชอบเอาลิงก่อนครับ ลิงโดดไปแล้วปุ๊บตามครับผมยังไงฟาดไป carry ตายแล้วแทงตายแล้วยังไงครับคิกซี่อุ้ยเยอะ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  เราหาจังหวะออกครับเราโดน stun หนักมากอืมออกมาแล้วโอ้โหบาลัยละดีนะกดเลือดทันนะเนี่ยถ้าไม่ทันนี่ตายเลยนะเมื่อกี้ จะไปตี dark ซะหน่อยนะครับ แต่กลัว dark ตัวเล็กตีเราตาย เอ้า มันโดดเข้าพุ่มโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มายังไงครับเติมเลยโอ้ยเยอะๆอย่างนี้ชอบขอตัวเดียวพอตัวเดียวพอโอ้โหแล้วก็ได้ตัวเดียวจริงๆครับเละเลยจังหวะนี้ ยังไงก็ไม่รอดนะห้าตัว เออปาดไปตายไปซะอืมตายไปอีกดิฟาดไปตายตายหมดครับผมเก็บหมดเลยจังหวะนี้ อ่าฟาร์มต่อครับ เอาป้อม ตอนนี้เรานำนำโด่งเลยครับ นำเฉพาะแค่ผมนะคนอื่นไม่นำครับผมเล่นไม่เป็นเลย เราก็ยืนให้ได้ครับพยายามยืนให้ได้หวังพึ่งอะไรกับเพื่อนเราไม่ได้แล้วนะครับ อ้าวเจอเทลโอ้โห จะทักทายซีเนียลหน่อยเจอเทลอย่างนี้ก็สวยดีเอ้ยกิกซี่อ่า flick หลบ flick หลบนะครับใช้ skill หลบอ่าอมมาแล้วยังไงครับยังไง ยังไงโอ้ย ทำเพื่อ เมื่อกี้นี่ผมกิ้งไปก็ถึงแล้วเนี่ยฟาดไปคิกซี่ตายนะครับ ulti ยัด เด้งไหมไม่เด้งนะครับเราหลบ skill ทัน อืมตีไปยังไงครับมีก่อเกิดนะเดี๋ยวผมรอใช้ skill สองฟันแชปแตกเรียบร้อย อืมไม่ต้องเกิดกันละ อ่าเราเข้าป้อมกลางเลยครับ เอาให้แตก แล้วค่อยเคลียร์ creep อ่าเขาว่า creep น่าจะยืนไหวอยู่นะครับเราใช้เวลาตีแป๊บเดียวเอาซิปยังไงครับอมแล้วยังไง flick เข้าไหม อ้าวกูเล็งลิงก่อนเลยจังหวะนี้โดดปั๊บหาย เอาอมต่อยังไงครับเข้าป้อมไหมเพื่อทำเพื่อ อมแต่ไม่กิ้ง ตกใจอะไรวะเนี่ยชนะได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการพีชีพไปนะผมตายแน่นอนไม่ต้องห่วง เขาไม่ตี creep เลยเขาตีผมอ่าแล้วก็ชนะไปนานที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วไม่ต้องถามนะครับว่าใครได้ เอ็ม วี พี นะครับมันต้องเป็นผมอยู่แล้วนะ อ่าตอนนี้นี่คือแบบตั้งใจเล่นสุดๆเลยอะนะ โอ้โหผมฆ่าไปสิบเจ็ดตายห้าช่วยสี่นะแล้วดูกับกันกายอน ฆ่าหนึ่งตายแปดโอ้โหเพื่อเพื่ออะไรวะเนี่ย นะครับเอ้ยอือหือมึงยังกล้าเชิญกูมาอีก